นั่นหมุน นั่นหมุนนี่ สวัสดีครับ นี่ก็มาบรรยากาศยามเช้าก่อนทำงานเหมือนเดิมครับ หมายตกปลาช่อน วันนี้จะมีแต้มหรือเปล่า รอดูนะครับ จัดไป เรียบร้อย เชี่ย ติดสวะ ย่านปลาหลุด โอ้ อ้วนๆเลย โอ้ บ่หลุดดอก <laughs> คันสิปักขนาดนี้ อ้วนๆเลยจ้า มาแล้วครับ โห มันกินอะไรไปบ้างวะเนี่ย เช้านี้ อ้วนๆเลยครับ ไม้เก่าไม้เดิมนะครับ ย้ำไปสองไม้นะครับ นะครับ อ้วนๆเลย ท้องป่อง หลุดยากครับแบบนี้ เบ็ดเปิดแบบนี้นะครับ เบ็ดพลิกแบบนี้ กบยาง V1S สีเทานะครับ นี่ โอ้ย ไม่ได้กดอัดคลิป โอเค ไซส์สวยแล้วครับตัวนี้ เสียดายไม่ได้ตอนช็อตกัดนะเมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้กดอัด โอเค หนึ่งแต้มครับ กบยาง V1S ครับ สีเขียวนะครับ ครับ มีเฉยเลย เผื่อมีอีกนะ โอ้เกือบ เรียบร้อย อย่าหลุดนะ ขอตัวนี้ โอ้ยสนั่นหมุน นั่นหมุนนี่ <laughs> โอเค อีกหนึ่งแต้มครับ
แต้ม มาแล้วต้องมีนะครับ นะครับ หมาย โอ้โหจะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับ นู่นนะมุมนู้น นะครับ โอเค อันนี้มีคลิป <laughs> ก่อนกลับพอดีเลยนะครับอีกแต้มหนึ่งแต่ไซส์ไม่ใหญ่เท่าตัวแรกเมื่อกี้นะ กบยางมี1S ครับ สีเทา